อ่ะ
พี่หิวนี้พี่เป็นไกลเลย
มาดูบรรยากาศมีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ
ตรงผมเกาหลีเลยนะ
เกาหลีอ่ะ เราบอกนะมึงอย่าลืมเขานะดัง
นี่ครับ บรรยากาศ
เดี๋ยวให้พี่ต้อยพาเข้าวงการบันเทิง
หลังจาก ที่หมอกลับไปแล้วเนาะ
บอกอุ๊บวิริยะ
เออเดี๋ยววิริยะมา
น้องณเดชน์ก็อยู่ตรงนี้
ไม่ในมุมเราไม่ค่อยเชื่อเรื่องฝังไม่คือไม่ได้ตัดออกไปแต่ในมุมของหนูคือ 20% มากกว่ามันเป็นไปได้ยากกับเรื่องการฝังดิน
แต่อันเนี้ยคำพูดนะ ที่50 50ได้คืนกับ ได้เจอกับไม่ได้เจอ
คือตำรวจน้ำเองก็วิเคราะห์ว่า
มาฟัง
โอกาสลงน้ำ
เจ้าที่มูลนิธิวินวินนะครับ
100%ที่นี่หมอ
แต่ถ้าลงน้ำ
ใช่แต่เขาหาชิ้นส่วนไม่เจอหนึ่งองค์ประกอบหลายๆอย่างสัตว์ไหม สัตว์เลื้อยคลานไหมสารพัดถูกไหม
แต่เมื่อวานนะเขาเจองูตัวเบลอเลยพี่ก็อยู่ป่ะไม่ได้อยู่กลับไปแล้วป่ะ
ปลาด้วย
ไหน
ที่เจองูอยู่ไหม
เขาเจองูในน้ำเหรอ
ไม่ใช่เขาเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นน่ะ
เป็นรัง
งูตัวเบ้อเร่อ
ถามพี่ตรงๆเลยเอาตั้งแต่มาลงพื้นที่เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นรถแล้วก็หายไปมีกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มี 0%
ให้ 0% เลยเหรอ
ก็ตำรวจเขาดูเส้นทางเขาออกเขาเช็ครถหมดแล้วมันไม่มีเราไม่ได้คิดไปเองนะ
วงจรหลายตัวมันไม่มีรถ
ไม่มีรถเข้าคือเขาเช็คหมดแล้วรถนอกไม่มีเข้า
เขารู้ว่ารถใครหมด
เขาเช็คหมดแล้ว
เขาเช็คทุกกล้อง
เราไม่ได้อ้างอิงจากเขาว่ามาเขาว่ามานะเราอ้างอิงจากหลักฐานทั้งหมด เออเราถึงกล้าพูดได้ว่า
ดินตัดออกขึ้นรถตัดออกเหลือแต่น้ำเท่านี้
ก็ถ้าน้ำก็โยนตก
ตอนนี้ถามอยู่นะครับ
ถ้าโยนน้ำก็ลงตก
ตอนนี้สอบถาม
ไป
เจ้าที่วินวิน
ซ้ายมีกล้องขวาบ้านแป๊ะก็มีกล้อง เนี่ยทางนี้ก็มีกล้องทางโน้นก็มีกล้องทางโน้นก็มีกล้อง
แล้วสัญญาณโทรศัพท์
แล้วถามว่า
เวลาเท่าไหร่
ใกล้เคียงที่เขาบอก
นี่ก็เป็นเจ้าที่มูลที่วินวินครับคน ลงมาพื้นที่
เราลงพื้นที่วันแรกๆได้มาวันแรกๆการค้นหาของเขาไม่ได้เต็มร้อย
วันแรกไม่ได้มา
บอกเลย เดินก็เสีย ลงน้ำก็ไม่ได้เอาออก สมมติถ้าน้องต่อ ยิ่งโยนทิ้งลงน้ำโยนลูกลงน้ำ ถ้าสมมติเจอตัวเงินตัวทองมาลากไป อ่ะลองคิดดูมุมนี้ถ้าเจอตัวเงินตัวทองมาลากไป หรือไม่โดนลากแต่ อยู่ ขึ้นมาน้ำ3 วัน
ไม่ติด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 คลองนะคะ
ปลา วันนั้นเห็นไหมที่แมวส่งไปเรา
หาคลอง
ปลาลุมตอมมือ เราลองมองถึงสัตว์ที่มันเป็นตัวแปร แต่ไอ้กะโหลกเราไม่รู้
ตอนนี้อาจารย์กลับไปแล้วครับ อาจารย์กลับไปแล้ว
ลากไป ออกค่า
หมอดูกลับไปแล้วนะ
ก็ตายได้ ถ้าจะมีก็น้ำสายยาว
เออบอกว่าอยู่บ่อ
เผื่อรังมันอยู่ฝั่ง
มาดูการวิเคราะห์นะครับของ
ปลา
ไม่มี
เจ้าที่วินวินนะครับ
แต่หัวกะโหลกถ้าสมมตินะถ้ามันมุดลงไปแล้วเนี่ยพี่ว่าน่าจะอยู่ดินนั่นแหละ
ใน YouTube
ถ้าเจอก็จะเจอหัวกะโหลกแต่กระดูกไม่รู้
อาจารย์เจ
ก็ตอนนี้ก็เราหา
อาจารย์เจมาไหม
ที่เดียวเนาะ
ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหม
กะโหลกอ่ะมัน
เออน้องอันนี้
มันไม่สลายแล้วอันนี้
น้องณเดชน์เราไม่ทราบนะ น้องณเดชน์นี่เป็นหน้างานนะครับ
มันไม่ได้ลากไปกินในน้ำหรอกแต่มันลากขึ้นมา แล้วรังมันมีกี่รัง รังมันอยู่ตรงไหนคือมันลากไปข้ามฝั่งโดยที่เราไม่เคยเข้าไปดูเลย
พอลากออกมาแล้วบ้านมันจะต้องเผาหรือเปล่า
น้ำแข็งมันละลาย
ใช่ก็เขย่าอยู่หลังโลงนั่นแหละแต่ไม่หลอดพอมาตอนโตๆไม่หลอด
เรามองดู
เราไม่ใช่ไม่หลอนหรอกเราเก่งเก่งแก่ไฮโลอย่างเดียว
อ้าวประมาณนี้ครับบรรยากาศ
ก็คือลืมว่า กลายเป็นว่า
แล้วถามได้ไหมครับวินวินเห็นออกข่าวว่าจะไม่ลงพื้นที่แล้วตกลง
คือถ้าพวกพี่เอางี้ถ้าทุกคนอ่านจนครบอะที่เราโพสต์อะทุกคนจะเข้าใจว่าการถอน การยุติเนี่ยหมายความว่าในหมวดของเราเนี่ย ที่เราทำตั้งแต่แรกเรายุติ ตอนนี้เราต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำแล้ว
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
งบประมาณเป็นหลักด้วย
ให้ไอ้เรื่องงบประมาณหนูไม่ซีเรียส
ครับ
พวกเรามีงบประมาณอยู่แล้ว แต่
ในตู้เย็น
มันควรจะเป็นหน้าที่ของตำรวจในการค้นหาที่ไม่ใช่เราฝ่ายเดียว
อ๋อ
เพราะที่ผ่านมามันมีมูลนิธิเรามีอาสากู้ภัยมีชาวบ้าน
ครับ
ได้รับความร่วมมือจากสารวัตร
ครับ
แปะ
ถ่ายได้ไหมครับ
อะไรคะ
ถ่ายได้ไหม
อะไรนะ
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายลงได้ไหม
ถ่ายได้
ถ่ายได้
นี่ไงเนี่ย
เอาเหรอ
ไลฟ์สดอยู่นี่ก็ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดทั้งสองช่อง
คุณหนู
แต่พี่ห้ามถ่ายนะห้ามถ่ายห้ามถ่ายให้ผมถ่ายคนเดียวพอ
อะไร
อ๋อพี่ก็อยากถามคนนี้เขาอยากถามมามากเลยพี่อ๋ออยากถามมากเลยตอนเนี้ย
อ่าฮะถามได้ค่ะเพราะว่า
ไม่ ที่เรา
บางที
ปกติเลย
สื่อเอาไปพาดหัวทำให้คนเข้าใจผิด
ครับ
นี่ทัวร์ลงได้เนี่ยนี่ทัวร์ลงได้เนี่ย
ไม่ได้ลงทัวร์ไม่ได้ลง
เพราะว่า
ไปดูได้
เมื่อวานเมื่อคืน
ไปดูได้ทัวร์ไม่ได้ลง
เห็นออกข่าวว่ายุติการค้นหาแล้ว
แต่แรกอ่ะจะรู้แล้วทัวร์ไม่ได้ลง แต่คือเราไม่เข้าใจว่า
ที่เราอยาก
ทำไมต้องไปพาดหัวว่าเงินมูลนิธิหมด
เออ
มันไม่ได้หมด
ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป
มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินหมดไม่หมด เราแค่บอกว่าเรายุติ
เอาไปไหน
ที่อย่าลืมว่าหน้าที่การค้นหามันต้องเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ถูกไหมมันไม่ใช่หน้าที่ของมูลนิธิหรือประชาชนแต่เราทำเพราะว่าเราอยากตามหาตัวเด็ก
ครับ
ในส่วนของตำรวจสืบเขาก็สืบไป แต่ในส่วนที่เรามีข้อมูลถามว่าถ้าเราลงหาเด็กตั้งแต่วันแรกๆอาจจะเจอก็ได้
ครับ
ถูกไหม
อืม
เราผิดทิศทางไปตั้งแต่วันแรก
ครับ
ด้วยที่แม่โกหกชายเสื้อเหลือง
อืม
ด้วยที่นายรอบอกว่าเห็นบอกว่าเอาน้องใส่ตะกร้าไป ด้วยที่ป้ารอ
ครับ
เห็นบอกว่าเห็นนายรอ พาน้องใส่ตะกร้าขับไปทางนู้น
ครับ
ตำรวจเขาก็เบนทิศทางไปในการหาคนนอกเสื้อเหลือง สุดท้ายแม่มาสารภาพว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง
อืม
เราต้องมานับหนึ่งใหม่ทุกวัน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 
จนกระทั่งถึงประมาณกี่วันนะ
โอ้โห
ถึงจะเราจะมา
ยี่
ไม่ที่ว่าชายเสื้อเหลืองนะครับ
โอ้โห เกือบ20 วันมั้ง
20 วัน
หลงทางกันนะ
เราถึงมาหลงทางถึงเกือบ
10 กว่าวัน 10 กว่าวันนี่แหละ
20วัน
15-16 วันแล้วมั้ง
10 กว่าวันนี่แหละไม่ถึง 20
โอ้โห
แล้วพวกหนูลงพื้นที่เอง ทุกวันทุกวัน
แล้วมูลนิธิวินวินก็เป็นมูลนิธิแรกที่เข้ามา
ใช่
ฝึก
คือเราน่ะใครจะเข้ามาเข้ามาเลยค่ะทุกคนอยากมาหาตัวเด็กเข้ามาได้หมดเลยไม่ได้มองว่าหิวทรงหิวแสงไร้สาระ
ครับ
ไร้สาระเรามองแค่ว่าไร้สาระ มันมีวิธีอื่นอยากหาแสงเยอะแยะค่ะไม่จำเป็นเราโฟกัสที่ตัวเด็กแล้วเราก็ไม่เคยไปปกป้องแม่สักนิดถ้าใครติดตามเราจะรู้เลย แล้ว
ครับ
มี
ใครติดตามไลฟ์สดอ้อนี่จะรู้เลยว่าอ้อไม่โอเคอยู่แล้วกับแม่เด็ก
มีแต่ผมขอถามพี่อีกอย่างหนึ่ง
ว่า
เพราะมันมีกระแสจากดูจากที่คอมเมนต์เนาะเขาหาว่าไปปกป้องไปเข้าข้างแม่อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกยังไง
อือฮึ เข้าข้างตรงไหนอะ
พี่อธิบายหน่อย
เข้าข้างตรงไหนก่อนเขาไปเอามาจากไหนที่ว่าเราเข้าข้าง
เขาดู
พอแม่เด็กมาสารภาพกับเราเนี่ยคุณกลับกลายเป็นว่าบอกว่าเราเข้าข้างเด็กมันไม่ใช่นะ
อืม
ในการคุยในการหาข้อมูลเนี่ยเมื่อเด็กหายออกจากอกแม่เนี่ยเราจะถามใครถ้าไม่ถามแม่
อืม
ให้ไปถามใครคะถามปลาในบ่อเหรอ
ครับ
ไม่ใช่นะเราก็ต้องไปถามเอาข้อมูลจากพ่อจากแม่เด็กคุกคีเขาเพื่อให้เขาพูดกับเราสุดท้ายเขาก็ไม่พูด ถูกไหม
อืม
มีช่วงหนึ่งที่เขาต้อง ถูกกันออกไปสอบทุกวันทุกวันเราก็มาลงพื้นที่หาตามจุดนั่นจุดนี้จุดนี้ทำทุกอย่าง พอถึงเวลาที่เอาละมีหมอดูไพ่ยิปซีเข้ามาแต่เขาใช้จิตวิทยาในการคุยซึ่งเราอ่ะเขาติดต่อมาทางเรา เราไปร่วมกันคุยสุดท้ายเด็กสารภาพแล้วเราอยู่ในเหตุการณ์
อืม อ๋อ
พอเราไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าเด็กสารภาพกลับกลายเป็นว่าคนมองว่าเราเข้าข้างเด็กมันไม่ใช่
เราผิด อืม
คุณต้องการความจริงจากเด็ก พอเด็กสารภาพคุณก็ว่าเด็กโกหกอีกแล้วคุณก็มาว่าเราอีก เราไม่ได้สงสารหรืออะไรนะในมุมของนางสาวนอที่ถูกกระทำเราสามารถเห็นใจเขาได้เข้าใจเขาได้ในมุมที่เขาทำแต่เราไม่ได้เห็นใจเขาในสิ่งที่เขากระทำกับลูก เข้าใจไหม
อืมเข้าใจเข้าใจ
คนพันคนคอมเมนต์ก็มีแค่ 2-3 คน อ่ะ 1,000 ต่อ 100ที่ไม่เข้าใจคือ100ที่ไม่เข้าใจคือไม่ได้ติดตามเราไง
อ่า
อ่ะถ้าสมมตินางสาวนอมาบอกคุณอะ กลับกลายเป็นว่า คุณโดนมองว่าคุณปกป้อง มันใช่ไหมอะ มันไม่ใช่นะมันอยู่ที่การพูดคุยพอถึงจุดจุดหนึ่งนอเขารู้สึกจะไม่ไหวกับแรงกดดัน
ครับ
และการที่เราคุยกับเขาเราไม่ได้ไปตะบี้ตะบันต้องเค้นเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ พอเราถาม
แสดงว่า
ใช้จิตวิทยา
สาเหตุ ใช
แสดง
่
ใช่เราต้องค่อย
เราทำให้เขาคุ้นเคยกับเราให้เขารู้สึกว่า พวกพี่แม่ง
ๆน่า
เรากล้าพูดแล้ว แค่นั้นเอง
แสดงว่าคำสารภาพสุดท้ายของแม่เนี่ยคือพี่เชื่อ
ไม่ถามว่าเชื่อไหม เราไม่ได้เชื่อ 100% แต่เด็กมันโกหกมา20
อ่า
กว่าวัน มันจะโกหกเพื่อให้ตัวเองติดคุกเหรอ
อืมครับ
อืม
อ่ะคิดเอาพวกพี่ทำอย่างนี้มาตลอด
ก็ประมาณว่า
มันต่างกับกกอกนะ อ่ะ
อ่าเอาโอ้
ถูกไหม เอาพูดเลยกกอกเขาไม่ได้พูด
เออเออ
อันนี้คือเขาโกหกมา20
อ่า
กว่าวัน เขาจะมาสารภาพเพื่อให้ตัวเองติดคุกโกหกเพื่อให้ตัวเองติดคุกหรอ เขาก็โกหกไปเรื่อยๆดิเพราะตำรวจหาไม่ได้อยู่แล้ว ตำรวจหาไม่เจอสักทีเขาก็โกหกได้ตลอดแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทนแรงกดดัน จากสังคมจากสิ่งรอบข้างจากที่เราใช้ใจคุยกับเขามากกว่า
อืมครับผม
กลับกลายเป็นว่าเราถูกมองว่าเราเข้าข้างเด็กไม่ใช่ถ้าใคร
ก็
อืม
ติดตามอ้อนะอ้อด่าทุกวันเลย
อืม
สรุปแล้วก็คือ
นางสาวนอนเนี่ยอ้อด่าทุกวันเลยซ้ำไป
ความเป็นไปได้ที่เขาสารภาพครั้งสุดท้าย อ่ะ ก็คือ อาจจะเป็นความจริงที่เขาพูดก็ได้
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ตำรวจและที่จะไปสอบใช่ไม่ใช่หน้าที่เรา
เออนะอาจจะเออ อาจจะเอออาจจะนะครับผม
แต่วันนั้นคือเราอะพอเด็กสารภาพกับเราปุ๊บเนี่ยเราโทรหา รองผู้บัญชาการภาค 7เลยค่ะซึ่งมาพูดคุยด้วยเลยมันไม่ใช่มีแค่เรานะ
ครับ
อืมครับเข้าใจเข้าใจครับ
มันไม่ได้มีแค่เราแต่ตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลได้จนประมาณเช้าเราถึงจะเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ ใช่
ครับ
อ่ะก็เปิด
ก็จะอยาก
ความรู้สึกเปิดใจจาก
ให้พี่เขาคนกันก็ได้
มูลนิธิวินวินนะครับ ก็
พี่อ้อ
มันเป็นอะไรที่ว่ามันมีประเด็นที่ว่า
ปากหวาน พี่อ้อปากหวาน
หมดงบแล้วเหรอ
อืม
ไม่ว่ะ
ก็อย่างว่านั่นแหละประมาณนั้นแหละเนาะ
ออกข่าวมา
ไม่หมดงบไม่ได้เกี่ยว
ว่ายุติการค้นหาแล้วเห็น
ก็เลยว่าเราก็เลยได้
แต่
ว่าอย่างนั้น
สัมภาษณ์จาก
เป็นคนใจนักเลงนะ
คำว่ายุติเนี่ยเราแค่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำหน้าที่ของเขา
อืม
คุณอย่าลืมว่าเราไม่ได้มีอุปกรณ์เราไม่ได้มีเรือที่แบบทุกวันเนี้ยกำนันสารวัตรแป๊ะกำนันผู้ใหญ่บ้านเขา
อ๋อ
ครับ
ก็มาลงแรงกันเองไม่ได้มีงบประมาณ
อืมใช่
ส่วนตัวนะคะ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเงินหมดไม่เกี่ยวค่ะข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับขอบคุณพี่อ้อเนาะ
ไปถ่ายนู่นเลยค่ะอ้อค่ะ
ก็สรุปก็คือยังอยู่ในพื้นที่เหมือนเดิมร่วมสังเกต่การณ์อยู่เนาะ
ก็อยู ก็คือทำงานร่วมกับตำรวจแล้วตอนนี้มีอะไรก็คือ
ครับผมทำงานร่วมกับตำรวจ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีอะไรโทรได้เลยแล้วก็
เราได้
เราอยาก ช่วยด้านไหน
ครับผม
ทำงานร่วมกันแค่นั้นเองแค่
หลายครั้งอยู่
ครับ
เราไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีแล้ว
ปากร้าย
มันไม่ได้หมายความว่าถอนจนไม่สนใจไม่ใช่ค่ะ
ครับผม ครับผมเพราะว่าไม่มีเงินทุนที่จะมาตรงนี้แล้วอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคขอบคุณมากครับผม
อ๋อปากร้ายจริงค่ะ ค่ะ
อ้อปากจัด
นะครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ปากร้ายจริง
อ่ะก็ หลังจากที่หลายคนเห็นข่าวเมื่อคืนเนาะ
เฮ้ย
ซึ่งหลายคนบอกว่าจะไม่มีการค้นหาแล้วแล้วก็จะมีการยุติการค้นหานักข่าวก็จะถอนกำลังออก
เกียรตินะครับผม
มูลนิธิวินวินก็จะไม่ลงพื้นที่เนื่องจากไม่มีงบประมาณอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่า นะฮะ
มีค่ะ
มูลนิธิวินวินจะร่วมทำงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกคนที่ลงพื้นที่ช่วยกันหานักข่าวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกช่องนะครับ
ให้เฉพาะอาสาสมัคร ใช่
นี่คือ
สบาย
อัปเดตล่าสุด
นี่ไง เราถอดแล้วก็เรามานอนกลาง
นะครับ การค้นหายังคงดำเนินต่อไปนะครับซึ่งข่าวที่ออกไปเนาะ
นู่น
ว่าไม่มีเงินแล้วไม่ค้นหาแล้วถอนกำลังแล้วเนี่ยแล้วก็ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจะยุติทั้งหมดนะไม่ใช่นะครับเป็นการทำงานร่วมกับตำรวจครับทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นวันนี้นะได้มีโอกาสถามน้องนะครับเจ้าที่มูลนิธิวินวินขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ